สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วกับผมใน Cross Cross Channel นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวประวัติความเป็นมาและ skill ของฮีโร่ใน Garena อาร์
My bow shall bring justice.
โอ วี นะครับ ตัวที่ผมเลือกวันนี้ก็คือ Yorn The Hot Shot นะครับซึ่งตัว Yorn นะครับตำแหน่งเป็น carry นะครับโจมตีระยะไกลจุดเด่นของเขาคือระยะไกลนะครับ เรามาดูนะครับพลังชีวิตน้อยมาก แต่พลังโจมตีเยอะมากนะครับ เต็มหลอดเลยครับ effect skill ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับความยากก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Yorn เนี่ยศัตรูหล่อเท่คนนี้เนี่ย คือถ้าสมมติใครดูเนี่ย หรือว่าใครเล่นสักพักจะรู้ว่าคนเล่น Yorn เยอะมากครับ เนื่องจาก Yorn เนี่ยเป็นสาย carry นะครับ โจมตีระยะไกล มี ulti ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มี attack ทั่วไปนี่แรงมากนะ แล้วก็เป็นตัว support ได้ดีครับ มันจะมี skill ของ Yorn ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้ศัตรูด้วยนะฮะ ทุกการต่อสู้ครับจะต้องมีตัวละครตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยจะมีความเป็นมาที่มาอย่างไรบ้างนะ ไป let's go
ไม่มีใครดับไฟของข้าได้
Yorn เทพแห่งดวงอาทิตย์ ผู้เป็นที่รู้จักกันในเหล่ามนุษย์และอมนุษย์ ว่าเป็นบุรุษที่หล่อเหลาที่สุดในบรรดาบุรุษทั้งมวล เขามีร่างที่แข็งแกร่งและใบหน้าอันหล่อเหลา เหล่าเทพธิดาต่างแข่งแย่งกันทำมงกุฎจากต้นรอเร ที่ใช้สวมศีรษะของเขาเพื่อที่จะได้สัมผัสเส้นผมสีทอง
The sun
และเมื่อนิ้วของเขาสัมผัสกับสายพิณ
shall vanquish darkness.
เสียงดนตรีที่เขาเล่นก็ช่างไพเราะเสนาะหูจนทำให้ทุกคนและทุกสิ่งต้องตกอยู่ในภวังค์ Yorn ปราศจากซึ่งความมืดใดๆ เพราะเขาคือสัญลักษณ์ของแสงสว่างและพลังงาน ในเวลาใกล้รุ่งสาง Yorn จะขับรถม้าแห่งดวงอาทิตย์ของเขา ออกจากเส้นขอบฟ้าไปทั่วทั้งท้องฟ้า เพื่อนำแสงสว่างและความอบอุ่นพร้อมกับรังสีอันงดงามมาสู่โลก เขามักจะถือธนูแสงอาทิตย์สีทองไว้ตลอดเวลา และเขาก็มีทักษะการยิงธนูที่ดีเยี่ยม โดยไม่เคยพลาดเป้าเลย แสงอาทิตย์ของเขาไม่เคยจางลงแม้กระทั่งในเวลากลางคืน ธนูแสงอาทิตย์และลูกธนูโคโรนาคือสิ่งของที่ทรงพลังที่สุดในหุบเขาโอลิมปัส
จงระวัง ลูกธนูแห่งแสงของข้าสามารถทำให้คืนที่มืดมิดที่สุดส่องสว่างได้
โอ้โหนะครับ ตัวนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาคือสายหล่อนั่นเองครับ หล่อเหลาสุดยอด หล่อเหลาและสว่างนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างและดวงอาทิตย์นะครับ โอ้ย อะไรจะ perfect ขนาดนี้ เป็นหนุ่มหล่อที่สุดในบรรดาบุรุษทั้งปวงด้วย สุดยอดจริงๆครับอ่ะ เราเห็นหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนี้เราไปดูดีกว่าครับว่า skill ของเขาจะร้ายกาจเหมือนที่ผมเคยบอกไว้หรือเปล่าครับ เริ่มจาก ulti อันนี้อันแรกเลยนะฮะ มีชื่อว่า Legend โอ้โหสายกายภาพนะครับ cooldown สิบแปด วิใช้เวลาหนึ่งร้อย นะครับ Yorn จะยิงธนูระยะไกลไปยังเส้นทางที่กำหนดนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพ สามร้อย นะครับ และสร้างความเสียหายทางเวทเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตศัตรูที่เสียไปนะครับ นอกจากนั้นการโจมตีปกติหลังจากการใช้ skill จะเป็นการโจมตีพิเศษ โอ้โห สุดยอดอะ คือนอกจากเสียหายทางกายภาพและเสียหายทางเวทเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เพราะส่วนใหญ่ถ้ากายภาพก็กายภาพไปเลยไหม อันนี้ทั้งกายภาพทั้งเวทนะ สุดยอดจริงๆครับสำหรับ Yorn สุดหล่อนะครับ เรามาดู skill อันแรกนะครับ Heavenly Barrage นะ เป็นสายกายภาพนะครับ ใช้ cooldown สิบเจ็ด วิใช่ไหมครับ เจ็ดสิบ นะครับ Yorn จะเรียกธนูสวรรค์มาจากฟากฟ้านะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยห้า ให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะแบบสุ่มทุกหนึ่งวินาที ไอ้ท่านี้ครับ ที่ว่าเป็น เป็นวงวงนะครับ ใหญ่ๆ สี สีทองทอง แล้วก็ จะโดนอะไรไม่รู้โจมตีโจมตีโจมตีอ่ะท่านี้ที่ผมเคยบอกนะ มา เรามาดู skill อันที่สองนะครับ Explosive Arrow นะ เป็นสายกายภาพควบคุมนะครับ cooldown หก วิใช้เวลาเจ็ดสิบ Yorn จะยิงธนูขึ้นฟ้านะครับ ให้ตกใส่เป้าหมายที่กำหนดนะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ และทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาทีนะครับ หลังจากใช้ skill การโจมตีครั้งต่อไปจะเป็นการโจมตีพิเศษ ไอ้ท่านี้แหละที่แบบ คือเราเราสามารถเล็งตรงไหนก็ได้ใน map ครับ สมมุติเล็งไปได้เลย มันไปทั้ง map เลย สุดยอดนะครับ อ่า Fierce Shot นะฮะ เป็น skill ติดตัวของ Yorn สายกายภาพนะครับ การโจมตีปกติติดต่อกันครั้งที่ห้า จะสุ่มยิงลูกธนูออกมาสร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ท่านี้เองครับ ทุกการโจมตีทั่วไปนะครับ ห้า ครั้งก็จะต่อยรัวๆๆจะยิงธนูรัวๆๆๆนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่า Yorn เนี่ยเป็น เป็น carry ที่ว่า ผมว่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่า เขาเป็น carry ที่โจมตีระยะไกลนะฮะ แล้วยังสามารถ support หรือว่าช่วย ฝ่ายพันธมิตรได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ของเขาทั้งสองอันหรือสามอันนะครับ คนเล่น popular ขนาดนี้ครับ ไม่ต้องบอกอะไรครับว่าตัว Yorn เนี่ยสุดยอดขนาดไหนนะครับ แล้วก็ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่เล่นไม่ยากนะครับ แต่ข้อควรระวังของ Yorn คือสาย carry เนี่ย พลังชีวิตน้อยมากครับ ถ้าโดนพวก assassin หรือว่าพวกที่โจมตีหนักๆ อ่า attack เข้าตรงๆเนี่ย เรามีโอกาสโดน kill สูงนะครับ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ไปไปฝึก Yorn กันดีกว่า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ